สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ด เห็ดขอนขาวเนาะยายจอย มาเบิงป่าจอยเพิ่นเก็บเห็ดพี่น้อง เพิ่นเก็บหลุนแหล่อุ้ยสะออนเห็ดเพิ่นออกหลายเพิ่นเลยเอิ้นมาถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
เปิดขึ้นตีล่ะ
อยู่ตรงขาม เงื่อนแม่ต่อยนี่ล่ะจ้ะตาสะออนแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย
พุ่นไปเบิ่งซ่องพุ่น
ใส่ละซ่องได้อีก
พุ่นซ่องพุ่น
อุ้ยซ่องนี้ซ่องนี้เก็บละบ่จักเทื่อละบ่
ได้สิบห้าโลเมื่อคืนนี่
โอ้ยายจอยสวัสดีจ้า
จ้า
เจ้าของฟาร์มเห็ดใหญ่
เออ
ใหญ่ที่สุดในบ้านเฮาแม่นบ่
<laughs> บ่เลี้ยว
ฟาร์มนี่ของไผใหญ่กว่าหมู่
คงบักบอนล่ะเนาะ
ของไอ้วอนเนาะ ของยายจอยนี่มีมีจักโรงเรือน
นี่ มีตัวนี้ล่ะ โลมตัวนั้นมันก็หมดล่ะ
บ่บ่ที่เฮ็ดเฮ็ดรวมๆแล้วนะ
โอ้ห่วยซิบติล่ะ
สิบโรงเรือน
เออ
นี่เด้อพี่น้องโรงเรือนก็คือหมายถึงนี่ล่ะจ้ะ โรงหนึ่ง เก็บทรงไหมค่ะตอนใดนี่ คือช่วงนี้เวลาเท่าไรยายจอยบ่ายสามเนาะ
หกทุ่มหกทุ่ม
บ่ายสามเนาะเดียวนี้เนาะ
เฒ่าแก่บ่มามื้อนี้บ่มีเห็ด
โอ้บ่มีเห็ด
หกทุ่มพุ่นติยายพ่อสิมา
บ่
เก็บไปใส่ตู้ไว้ติล่ะ
มีเฒ่าแก่จักคนมาลาบเห็ดนี่
ห่วยมันหลายอยู่ติ
บ่
ติแต่บ่มีเห็ด พวกมานี่ก็อยากได้เห็ดได้น่ะ กูว่าถ้าเอาเป็นหยังล่ะ
โอ้อันรถปิกอัพมาจอดมาหานั่นบ่
เพิ่น เออเพิ่นซื้อเห็ดพูละโลพูละโลว่าหั่น
อืมเพิ่นซื้อไปแกง
เฮ็ดเออ
โอ
ขายโล้แปดสิบได้ว่าหั่น
ขายย่อยๆเนาะ
เออขายหยอด
อู้ขายย่อย ขายส่งนี่ยายจอย
ขายส่งหกสิบ
ขายส่งหกสิบพี่น้อง เฮาก็สิได้กำไรขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเนาะ
อืม
อันบาดนี้การลงทุนเด้ยายจอยลงทุนหลายบ่
ลงทุนเป็นแสนล่ะเนาะ
แสนหนึ่งนี่เฮาสิได้เฮ็ดจักก้อน
เออ
จักโรงเรือน มาใส่โรงเรือนเฮาได้จักโรงเรือน
แสนหนึ่งบ่ อันแต่ตำอีดมันก็จักเฮ็ดอันนี้จักเฮ็ดอันนี้
อืม
จักซื้อไม้ไผ่จักไม้
โอ
มันหมดหลายได
้ มันเบิดหลาย
เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดอัน นี่อันหมื่นสองหมื่นสองนี่ เฮาได้สามโล
มือ
แต่ขี้เลื่อยนั่นหมื่นหมื่น
แต่ขี้เลื่อย
หมื่นสองพัน
ค่าขี้เลื่อยหมื่นสองพันบาท
ซื้อซื้อเออ เออซื้อน้ำบักไผ่วันน่ะ
อืม
บัดนี้เฮาก็มาเฮ็ดเฮาก็ได้สามโลนี่
เอามาใส่เป็นก่อนสิได้สามโรงเรือนเนาะ
เออ เออเออได้สามโล
สิได้เป็นแผงแนวนี่สี่แผง เพราะว่าโรงเรือนหนึ่งเพิ่นมีสองห้องเนาะยายจอย
อืม อืมอืม
โอ้ เก็บไปน้ำถามไปน้ำมันจังบ่เสียเวลาเจ้า
ไปเบิ่งแล้วบ่น่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดมาจากปีแล้วยายจอยบ่พี่น้องเขาฟังแหน่
โอ้ยหลายอันติสิบกว่าแล้วติตั้งแต่เด็กน้อยน้อยๆ
สิบปีแล้วบ่ สิบกว่าปีแล้ว
อืม
สิบโลงนี่สิมีเฮ็ดเก็บให้พ่อค้าแม่ค้าซุมื้อบ่เฮ็ดใส่หมุนเวียนบ่
อืมมันหมดแล้วก็ยังว่าบ่มีขี้เลื่อยก็ยังว่าได้เฮ็ดงวดบ่หันได้สองโลงนี่นี่เป็นโลงนี่กับโลงนี่กับเฮ็ดบดบ่ทันเอาออก
อืม บ่
เฮ็ดบดโลงหนึง
โอ้เห็ดบดกับเห็ดอันนี้คนละอย่างบ่ยายจอย
เออคนละอย่างเฮ็ดบดมันก็แซ่บ้
โอ เห็ดบดแซ่บแพงกว่าบ่
เฮ็ดบดนั่นโลละร้อยห้าสิบแล้วละส่ง
บ่
อืม
บาทยายจอยคือบ่เฮ็ดเอาแต่เห็ดอันนั้นราคาดีกว่าเออ
เฮ็ดบดบ่ มันเฮ็ดยากลางเทื่อลางเทื่อมันก็บ่ออก
มันเฮ็ดยาก บ่
เออ มันบ่คือเฮ็ดอันนี้
อืม ตัวนี้คือเอิ้นเห็ดขอน
อืม เออเฮ็ดขอน
เห็ดขอนขาว แต่ว่าชื่อมันเห็ดขอนดำแม่นบ่
อืม
เพิ่นเอิ้นเนาะ
เฮ็ด
ชื่อมันอีหลี
เออเฮ็ดขอนดำ
แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นแต่เห็ดขอนขาวพี่น้อง อุ้ยดอกอวบดอกอ้วนแห้งดีแห้งจ้ะ คันพ่อค้าแม่ค้าทางอื่นสิมารับนี่ก็สิบ่พอให้คือเก่าเนาะ
บ่พอที่ละนี่พวกนี่มานี่เห็นบ่อยากได้ซุมื้อเพิ่นว่าอยากได้ซุมื้อเพิ่นว่าโอ้ยบ่มีดอกว่า
แม่ค้าประจำมาก็ยังบ่ได้พี่น้อง ขนาดบ้าน
นี่ก็ไปส่งเขา
บ้านเฮาเฮ็ดเบิดหมู่บ้านเด้เนาะ
เฮ็ดหมดทีล่ะ
บ่ได้เฮ็ดแต่เรือนข่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยค้าขายนะจ๊ะ
เออ เออ
มัน
เฮ็ดหมดอยู่เที่ยนี่
ก็ต้อง ให้เวลากับมันได้เนาะยายจอยแม่นบ่เฮ็ดนี่
อืม ไม่บ่ได้หนีไปไสได
เที่ยวรดน้ำอืม
หดน้ำสองเทื่อสินี่
มื้อนี้มื้อหนึ่งบ่
นี่เก็บออกมาก็สิหดอีกได้มัน
โอ
เออ้ มือหนึ่งน่ะสามเทื่อได้นี่
จ้ะ กลางคืนจักทุ่มลูกมาเก็บอีกยายจอย
นี่บ่
อืม
คันแม่นมันหลายมื้อแรกนี่ยันได้สามทุ่มอยู่ดอก
สามทุ่มเนาะ
เออ สามทุ่มหกทุ่มก็ส่งเขานะให้มันทันหกทุ่ม
เฮ็ดสิบโรงเรือนนี่เฮ็ดจักคน
นี่บ่
เออ
เฮ็ดสองคนนี่
สองคนสองเฒ่าเนาะกับลุงเป่าเนาะ
เออ เออ
หลานก็สิได้ซอย
ซอยอยู่ดอกยามอันนั้น
เวลา เออ เขาบ่ได้ไปโรงเรียน
แต่ว่าบ่ได้ ก็มีแต่จ้างหมดนั่นล่ะบ่ได้อันนี้ดอก
อืมอืม
จ้างหมดซุแนว จ้างตอกจ้างหยอด แต่ของเธอแต่เอาอันนี้ล่ะนี่
ทอแต่มาเก็บบ่
แต่ถ้าเออ
โอ้ก็ถือ
กับเอาออก
ถือว่าลงทุนหลายเติบเด้เนาะ
เออลงทุนหลายล่ะเนาะ
ลงทุนหลาย
แต่จ้างหมู่กับหมดหมื่นน่ะ
อืม
หมดเป็นหมื่นได้แต่จ้างเขานี่
โอ้ ทุนหนักเติบ ทุนกะว่าแสนหนึ่งไปเลยเนาะ
เออแต่ตำอิด
อืมแต่ทำอิฐ
ทุนแสนหนึ่งได้เทิงเฮ็ดอันนั้นเทิงเฮ็ดโค้งเฮ็ดหยังมันนะ
อืม
เห็นบ่เอาเอาไปไว้อยู่เนาะ
เออเออ
ซื้อเหล็กซื้อหยังมาเฮ็ดโค้ง
จ้ะ
เงินแสนได้นั่นรับธกสนั่น
รับธกสมา
เออ
มันสิเฉลี่ยว่าเป็นกำไรต่อปีได้บ่ยายจอยสำหรับเฮ็ดเห็ดนี่
นี่บ่
ได้ได้ลองลองจดไว้บ่
จดไว้ที่ละแต่ตำอิดห่วยงวดบางหันนั่นสามโลง จดไว้นั่นได้ได้พันกว่าโล
พันกว่าโล
เออ
พันกว่าโลโลละหกสิบบาท
บัดนี้ เออบัดนี้ก็ เศร้าโจดขี้ข้า
ขี้คร้าน
คือคือเฮาเก็บใหม่ๆนี่เฮาจดอยู่
อืมอืม
เออ แล้วอันเออ
ให้มันรู้ว่าได้ทุนจั่งเซาแม่นบ่
เออได้ทุนจังเศร้า
อืม
มันก็ได้อยู่ทุนนั่น ได้ทุนเฮาก็ใส่ที่ละบัดนี้
เออ บาดนี้เป็นกำไรมันเฮาก็ใช้บัดนี้
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเออ
อืม ถ้าเฮ็ดบ่ออกก็เงินขาดมือปั๊บโลดแม่นบ่
แม่นอืม กันได้
ถ้าผู้รู้เก็บเงินนี่ได้ใช้หนี้ใช้สินญ้อนได้เนาะยายจอยเนาะ
แม่นอยู่อื้อ ได้เด้อ
เออ
อัน งวดว่างหันนั่น ได้ใส่อันไฟแนนซ์
เออ
อืม
สามหมื่นบ่
สองสามหมื่น
อืม
ขาใหญ่
ขาใหญ่ๆจังสิพ่อค้าเพิ่นมักบ่นี่
บ่บ่
เพิ่นบ่มักเนาะ
แม่พวกมาบางหันเพิ่นอยากได้
อืม
เพิ่นอ่อนซ้อน
อุ้ยอ่อนสอน
เพิ่นอยากได้ขาใหญ่
ขาใหญ่ๆ
ไปเบิ่งเบิ่งละซองน่ะ
ไปไปเบิ่ง
ปาดหมู่บ้านเด้อน่ะ
เออเออเดี๋ยวจะเก็บอยู่นี่ก็ได้สิบ่ทันไหมค่ะเดี๋ยวข่อยพา เพิ่นเบิ่งทางนี้ นี่พี่น้องลงเฮ็ดเรา
เปิดเปิดให้เบิ่งเบิ่ง
เออ หลายแห้งจ้ะ เราเฮ็ดเราเก็บอยู่นี่เบิดปี พอได้ ส่งหลานเรียนหนังสือปาดยายจอย เจ้าบ่จ้างข่อยเก็บบ่ โพดแห้งพี่น้องพวกนั้น อู้สิบ่ได้เป็นร้อยโลบ่ยายจอยนี่
บ่ฮู้เด้อมื้อแลงถ้าเบิ่ง้
อุ ย ม่วนนะเพิ่นเด้พี่น้อง หน้าแรกร้อยโลก็สิได้เงินหกพันเนาะ
ลืมอันไอ้มาทายอันอันโตเฮ็ดนางฟ้าบ่หันนั่นเอ้ย
อืม โอ้ เห็ดนางฟ้าราคาดีบ่ยายจอย
ราคาซ้ำกัน
หกสิบซ้ำกันเนาะ ส่งไหมค่ะหกสิบเด้อพี่น้อง
แต่ว่าส่งไอ้ยายท่อน เพิ่นให้ห้าสิบเท่านั้น
อืมโอ้ อุ้ยเบิ่งทั่วๆก่อนพี่น้อง อุ้ยมีแต่เห็ดกับเห็ด ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดสดๆก็มาได้เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าเอาหลายบ่ได้เนาะยายจอยเนาะ ผู้ละโลสองโลนี่สิพอได้อยู่บางหันรถมาจอดท่าแบบโดนพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นก็มารับประจำพี่แต่บ่มีเห็ดให้ว่าซั่น ขนาด เห็ดอยู่เบิดบ้านเด้เห็ดนี่ ว่าเห็ดหลายสิล้นตลาดบ่แม่นเด้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดหลายซะแท้แม่ค้าก็เกิดนำจ้ะเฮ็ดหยังก็ได้ บ่ได้ยากเลยเรื่องตลาดบ่ว่าแต่สวนผักสวนบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดน้อยๆจั่งซี้ มันก็พอกระเทินจ้ะสำหรับผู้ที่มารับเนาะ ก็บ่ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่น นี่คือแม่ค้าเพิ่นมารับซุมื้อซุมื้อจ้ะมื้อหนึ่งสองรอบก็มี เพิ่นก็ไปส่งต่อพี่น้อง โอ้ยเห็ด คักแน่เห็ดขอนขาวโลละหกสิบบาท แม่ค้าลางเจ้าเพิ่นก็ให้ห้าสิบบาท โอ้ย ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆ เฮ้ย ลงเลื่อนนี่เฮาต้องลงดินใหม่บ่ยายจอย
เออ
ลงดินใหม่เนาะมันจังมันจังสิออกดีบ่
ลงใหม่แล้วล่ะแต่ต้องอีกก็แล้วแล้วอันนี้
โอ้ถมใหม่ถมให้มันสูงจากพื้นเก่าแหน่จักหน่อยเนาะ มันจังบ่จืดพี่น้องแม่นบ่
เออ
อืม
บัดนี้ก็แล้วเลยล่ะ
เออก็แล้วเลย
น้ำได้บุ ส่องมันหลายบ่
อุ้ยหลายแห้ง
ปาดเมื่อวานเลยนะ
บ่
เออปาดอันนั้น
เก็บเก็บแล้วรอบนึงบ่นั่นน่ะยังหลายปานนั้น
ช่วง เก็บอยู่มื้อเช้านี่ได้สามโล
โอ้ เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนเนาะ
ไม่
แต่ว่ามันก็
ก็พอได้ใส่น้ำมันนี่ละ
พอได้ใช้ พอได้ใช้
ใครกว่าเฮ็ดให้อยู่ไดล่ะ
แม่นบ่ยายจอย
โอ้ยเฮ็ดให้ลำบาก
อืม
สีดอันนี้ ตัวนี้เฮาอยู่แต่ในอันนี้
ฉีดยาบ่ โอ้อยู่แต่ในฮ่ม
พอแต่ทาสิหดน้ำเท่านั้น
ถ้ารดน้ำกับ
กับถาเก็บไปขายได้บ่ได้เงินโอ้ยบ่ม่วนเด้อบัดนี้ <laughs>
เก็บ บ่ ยายจอยเอาเว้าให้ฟังแหน่มื้อหนึ่งได้ขายเห็ดได้หลายปานใด
ห่วย
เฉลี่ยเฉลี่ยเบิ่ง
คันคันมันมันออกคันมันมันออกอันนี้มันก็ได้
เฉลี่ยแล้วนะมื้อน้อยมื้อหลายรวมรวมกันนี่คือเฉลี่ยนะ
มื้อละเจ็ดแปดร้อยอยู่
มื้อละเจ็ดแปดร้อยอืม
เออ
เฉลี่ยกันแล้วเนาะลางมื้อก็ได้หลายลางมื้อก็ได้น้อยประมาณเจ็ดแปดร้อย
เออลางมื้อก็ได้หลายได้น้อยบ่หลุดบ่หลุดห้าร้อย
ซุมื้อบ่ยายจอยเบิดปีนี่
เออแต่ เออแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อสามร้อยหกสิบห้ามื้อนี่บ่ปีหนึ่งนี่ได้ซุมื้อเนาะ
บ่หลุดห้าร้อยได้ล่ะ เออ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 
ตีไปซะห้าร้อยซะเนาะ
ได้อยู่มื้อละห้าร้อย
ขั้นต่ำ อืม เฉลี่ยคูณเอาเด้อพี่น้อง <laughs> รายได้อยู่เรือนเนาะ
เดี๋ยวว่าหัวได้อืม
รายได้อยู่หลังบ้านจ้ะพื้นที่บ่หลายเด้นี่ หลังบ้านเราจงไว้หน่อยๆได้สิบโรงเรือนพี่น้อง ใครอยากมาเบิ่งงานมาเบิ่งได้นำได้บ่ยายจอยนี่
ได้
สมมุติว่าไกลๆเฮาเพิ่นอยากมาเบิ่งเนาะอยากมาเรียนนำนะมาเบิ่งโรงเรือนโครงสร้างจั่งซี้เฮ็ดจั่งใด
เออ เบิ่งก็ได้เออ
เฮ็ดเฮ็ดมันคุ้มทุนบ่หาเพิ่นอยากมาศึกษานำ
พอได้ใส่มันนี่ละ
กะพิกัดกะตรงข้ามบ้านแม่ต้อยเด้อจ้ะบ้านสุขวัฒนา
อยู่น้ำมันนี่ละเออ บ่
ตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเฮา มาก็มาเรียนรู้นำเลาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้เฮ็ดเฮ็ดแล้วเซาบ่ได้แม่นบ่
บ่บ่ เช้าก็คือว่าเบิด
เซาก็คือเงินขาดมือ
ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเออ
คนมีเงินพี่น้องบ่แม่นว่ามีเงินเก็บเนาะยายจอยเนาะมีเงินใช้ก็ดีแล้วจ้ะ
เออ อืม
นี่กระตาหนึ่งนี่จักโลยายจอยนี่กระตานี่
ห้วยสิบอยู่ดอกคือ
สิบโลหกร้อยเนาะ มันหนักพี่น้องหนักอยู่ได้เฮ็ดก็ได้
นักอยู่เฮ็ดใหม่
เออเฮ็ดใหม่ขามันใหญ่
คันเฮ็ดเก่ามันเจ็ดแปดโลเท่านั้นล่ะ
บ่
อือ เฮ็ดใหม่
เออ เราเฮ็ดมาสิบกว่าปีถ้าบ่ได้เราบ่เฮ็ดต่อดอกพี่น้องขยายลงไปเรื่อย
เฮ็ดตัวนี้ล่ะนี่อันสี่โลงนี่ล่ะซื้อไม้ไผ่มาเห็นบ่
เออ อืม จ้ะ
แม่บอกหยุดนึงในหลายอยู่บ่ ออกหลายอยู่บ่
อืม
อุ้ยออกหลายมันออกเป็นกำปั้นวะ
โอ้เขาเพิ่นเอิ้นเป็นกำปั้นบ่แนวนี้
นี่นี่นี่เป็นกำปั้นเนี่ย
หือ
นี่นี่นี่มันเป็นกำปั้นนี่นี่นี่
มันบ่มีดอกเนาะ
เออมันบ่มีดอกนี่นี่นี่
มันมีแต่ขาพี่น้องนี่
เออปาดทิมไว้นี่
บ่
เออ
โอ
นี่
้
มันห่อนแห้งเขตใหม่มันเอายากยากกันยังว่า คันผู้บ่ฮู้เอานี่ทิมหมด
อืม เอ้า มีอุปสรรคคือกันตัวนี้
แม่น
มีปัญหาอยู่พี่น้อง
เออ เฮ็ดใหม่นี่เปิดหมดได้ผุดผุด
บ่
ผุดเปิดหมด
ผู้เฮ็ดเฮ็ดนี่เป็นตาหุ่นดีแหม เขามาเหงื่อแตกสะเลย
นี่บ่ฮ้อนปานใดเด้นี่เออ
มันอบเนาะยายจอยเนาะ ต้องอุณหภูมิเหมาะสมบ่มันจั่งสิออกร้อนแรงก็บ่ดีบ่
เออเออเออ ฮ้อนแห้งก็พิษ
ร้อนแรงก็ผิดหนาวเด้บัดนี้หนาวคักๆออกบ่
หนาวบ่ออกเด้อหนาวนี่
คือกันอีก
เออ
โอ้ย
เฮ็ดยากเติบอยู่เด้อผู้บ่ฮู้เฮ็ดนั่น
โอ้ว่าแต่เอามาตั้งไว้แล้วมันสิได้เก็บห้ลายๆบ่แม่นตัวนี้
บ่แล ว เออ
อุณหภูมิต้องพอเหมาะให้น้ำพอเหมาะอีกบ่
อืม เออให้น้ำกะว่ามันแห้งเฮาก็โหดน้ำทีล่ะ
อืมหดใส่ดอกมันเลยบ่หดใส่ก้อนนี่บ่
โหดให้มันเปียกเลยทีล่ะเออ
อืม
ใส่แต่น้ำได้บ่ได้ใส่หยังเลย
โอ้ บ่ได้ใส่เคมีใส่หยังใส่แต่น้ำหด
บ่บ่บ่
ส่วนผสมก็เคยเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วพี่น้อง
นี่เห็นบ่มันเป็นอันนี้เออ
คลิปลุงเป่านั่นล่ะ
ส่วนผสมเออ นี่มันเป็นกำปั่น
วิธีเฮ็ดเห็ดเพิ่น
จังว่ามันบ่งาม
จ้างคนเฮ็ด
จ้างเบิดซุแนวล่ะอือ
จ้างเบิดซุแนวเจ้าของทอแต่ท่าเก็บ
เออ
ท่าเอาเงิน
แกะสมให้เขาเขาก็ตอกเอา
เออ พอได้มีการสร้างงานสร้างรายได้ขึ้นได้เนาะในบ้านเฮา
อืม เฮ็ดแล้วคือว่าเฮาก็ม่วน
อืม เฮาได้เก็บไปจักเดือนยายจ้อยนี่
เฮาแล้วเฮาก็
ลงเดือนหนึ่งนี่สามเดือนบ่
กะโอ้ยหลายกว่านั้นอยู่ดอกคือ
บ่
เออเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆมีเงินออกดอกมาให้ซุมื้อ
เก็บไปเรื่อยๆเออ
มื้อละบ่หลายก็สร้างมันเนาะ
มื้อละน้อย
มีรายได้ตลอดสามร้อยหกสิบห้ามื้อพี่น้อง
ซื้อหน้าแน่อยู่พุ่น้กูก็ซื้อหน้าไว้สิบห้าไร่พุ่นใด
โอ บ่
อยู่บ้านโศกแหม
นั่น
มึงว่า
ได้เงินนำเห็ดนี่แม่นบ่
จักเงินอีหยังแต่อีเงินเงินเฮ็ดนี่ล่ะ
มันเฮ็ด เฮ็ดอยู่เลยเนาะ
เออเฮ็ดอยู่เรื่อยๆนี่ล่ะ
โอ้เทิงเฮ็ดเห็ดเทิงเฮ็ด
เออ
ไร่
ก็ได้ซื้อ
สวน
หน้าไว้
สวนยางนำบ่
เออ
ไปซื้อสวนยางนำ
ซื้อไว้หมดที่ละอยู่พุ่นสิบห้าไร่เทิง
ซื้อไว้เบิด สิบห้าไร่
เทิงหน้าเทิงไร่เทิง้
โอ
ป่ามันอิหยังนั่น
ไร่ละเท่าใดยายจอย
อยู่พุ่นบ่
เออ
บ่ฮู้ซื้อนำน้องสาวเพิ่น
บ่ สิบห้าไร่จักแสน
ห่วยใส่ปีละอัน ปีละสองสามหมื่นห้าหมื่น
<laughs>
ใส่แต่ว่าใส่หมดแล้ว
บ่ <laughs> ซื้อที่เงินผ่อนโอ้ยอีสาเด
เออเงิน
้ <laughs> ก็ได้เงินเฮ็ด เงินเฮ็ด
เงินน้องเพิ่นนี่ล่ะ
เออ ไปผ่อนโอ้ยดีแฮงเออ
เออหน้าน้องเพิ่นนี่ล่ะ เออ
สิบห้าไร่ใส่นี่จุบแล้ว
หมดแล้วหมดซุแนวแล้วล่ะบัดนี้
เบิดซุแนวเบิดนี่แล้วรถรถแดงก็เบิดรถรถส้มเนาะ
เออหมดหมดแล้วรถสมก็ดี
โอ้ได้เก็บเงินแล้วบัดนี้ยายจอยยังยังงวดเด็กน้อยสามคน
โอ้ ย ยังงวดเด็กน้อยติล่ะ
<laughs> สู้ๆไปจ้ะให้กำลังใจ
เออ สู้เอาติล่ะเออ
ก็ถือว่าน่าเฮ็ดอยู่พี่น้อง ลงทุนมีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเฮาก็สิมีรายได้
เออ แสนหนึ่งมันก็เฮ็ดได้โอ้อันห้าหมื่นนี่ก็เฮ็ดได้
อืม แม่นบ่ห้าหมื่นเฮาสิได้จักโรงเรือนยายจอย
เฮาก็เฮ็ดน้อยๆห้าหมื่นบ่เฮาก็เฮ็ดโลงมันเฮ็ด
อืม
มันก็สิได้สองสามอยู่ดอกคือ
โรงเรือนจั่งซี้สามโรงเนาะ
เออ อือ
โอ
คันมีเงิน้ห้าหมื่นเฮาเฮ็ดได้
มีเงินห้าหมื่นเฮ็ดได้ ถ้าอยากเต็มที่อีหลีก็คือแสนเลยเนาะ
เออ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะค่อยขยายออกไปเรื่อยๆ
ลงทุนแสนเทื่อเดียว อื ม
เฮาก็บ่อันนี้ละเนาะเออเฮาก็ค่อยขยายไป
เฮาก็เบิ่งนำเนาะ เบิ่งตลาดนำ
น่ะเดี๋ยวเต็มตา
อืมได้เต็มตาแล้วพี่น้อง แต่สะออนเด้ฟังเดียวบ่ทันสุดสับเนาะ
เอาจั่งซี้เด้
ฟังนี่อีกฟังนั่นอีกเก็บไปเรื่อยๆ หลักเลย เพราะว่า
นี่มื้อนี้มันสิ พันสองพันสามพันบ่จักมื้อนี้มื้อแลงเออ
สามพันเงินบ่ <laughs> อ้าว
คิดว่านะ
จัดไปเลย <laughs> ได้แท้ๆละ
ได้แท้ล่ะมื้อแลงนี่
เออ เฮ็ดปริมาณหลายตลาดก็
จังว่าอยากเฮ็ดอีกที่ล่ะอยาก
ง่าย
เอาขี้เลื่อยอีกมันบ่ทันมาอยู่
อืมถ่าขี้เลื่อย
อืมบักคน
เดี๋ยวบัดตอนลงขี้เลื่อยจ้างคนงานจังสิพาพี่น้องเข้ามาอัปเดตอีก
เออ
คลิปนี้ก็ขอบคุณยายจอยหลายๆจ้ะที่ให้ความรู้เนาะให้คำปรึกษาลูกหลาน
อืม อืม
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ตัดสินใจดีๆสั่งใจเบิ่งก่อน
โอ้มืดอยู่ดอกนี่
แต่ก็ ต้องรู้จัก เก็บเงิน ขายได้ก็ต้องเก็บเสื่องเจ้าของไว้
ตอนนั้นบ่มาเก็บซอยบ่นะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้พามาเบิ่ง
ไปเต้มาเออ
เห็ดขอนขาวงามๆ โหนร้านเอิ่นแล้ว
อัน
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามาต่อเฮ็ดฮอดยามเพิ่นลงขี้เลื่อยเฮ็ดก่อนเฮ็ดบรรจุเนาะพี่น้อง กะจังสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่คลิปนี้ยาวแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีจ้ะ